คือที่รัสเซียนะครับมีการระดมโจมตีทางอากาศใส่เมืองโอเดสซา ทางภาคใต้ของยูเครนในช่วงเช้าวันอาทิตย์ครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บเกือบ ยี่สิบ คน ทั้งยังทำลายโบสถ์คริสต์นิกายออร์โธดอกซ์เก่าแก่แห่งหนึ่งจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ยูเครนนะครับ รายงานจากทางการยูเครนระบุว่าเด็กได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งล่าสุดนี้ สี่ รายครับ โดยขีปนาวุธของรัสเซียได้ทำลายบ้าน หก หลัง และอาคารอพาร์ตเมนต์หลายแห่ง รวมทั้งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับโบสถ์สปาโซ พรีโอบาเซนสกี้หรือโบสถ์แห่งการแปรสภาพครับ โบสถ์ดังกล่าวถือเป็นโบสถ์ใหญ่ที่สุดในโอเดสซาซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้ที่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสถานที่มรดกโลกขององค์การยูเนสโกด้วย กระทรวงกลาโหมยูเครนแถลงด้วยว่าโบสถ์ที่สร้างขึ้นต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า แห่งนี้ถูกทำลายครั้งหลังเคยถูกโจมตีในสมัยของโจเซฟสตาลินอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตเมื่อปี หนึ่งเก้าสามหก นะครับขณะที่มีการปราบปรามผู้เห็นต่างทางศาสนาและถูกสร้างใหม่ครั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เมื่อยูเครนแยกตัวเป็นอิสระจากรัสเซียแล้ว ทางด้านรัสเซียรายงานว่ามีการโจมตีใส่เป้าหมายในเมืองโอเดสซาจริงครับโดยเน้นโจมตีเป้าหมายทางการทหารพร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้โจมตีใส่โบสถ์ดังกล่าวแต่โยนความผิดว่าอาจถูกทำลายโดยขีปนาวุธของยูเครนเองที่ใช้ต่อต้านการโจมตีทางอากาศของรัสเซียนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมารัสเซียระดมโจมตีใส่โอเดสซาหลายครั้งหลังจากถอนตัวออกจากข้อตกลงอนุญาตการขนส่งธัญพืชผ่านทะเลดำซึ่งเมืองท่าแห่งนี้ก็ถือเป็นจุดขนส่งธัญพืชลงเรือสินค้าต่างๆที่เดินทางออกจากยูเครนด้วย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวประณามการโจมตีของรัสเซียครับพร้อมสัญญาว่าจะมีการโจมตีตอบโต้ด้านนายกรัฐมนตรีอิตาลีจอร์เจียเมโลนีมีแถลงการประณามการโจมตีดังกล่าวเช่นกันนะครับพร้อมเสนอว่าอิตาลีจะช่วยในการฟื้นฟูบูรณะโบสถ์เก่าแก่แห่งนี้ด้วย รัสเซียกล่าวว่าการโจมตีเมืองโอเดสซาคือการแก้แค้นที่ยูเครนโจมตีใส่สะพานไครเมียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคุณสมพศ
ครับยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับยูเครนนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบริงเคนให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ในวันอาทิตย์นะครับบอกว่ายูเครนสามารถยึดครองพื้นที่ที่เคยสูญเสียไปให้กับรัสเซียในสงครามนะฮะคืนมาได้แล้วครึ่งหนึ่งแต่ขณะนี้กำลังเผชิญการต่อสู้อย่างหนักหน่วงในการยึดพื้นที่ส่วนที่เหลือคืนมานะครับรัฐมนตรีบริงเคนให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ว่ายูเครนสามารถยึดพื้นที่ที่ถูกครอบครองไปคืนมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ายุทธการโต้กลับของยูเครนยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้นและเป็นไปอย่างยากลำบากจะไม่เห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์จากนี้โดยอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วประธานาธิบดียูเครนเซเลนสกี้กล่าวว่าความคืบหน้าของยุทธการโต้กลับต่อกองทัพรัสเซียนั้นช้ากว่าที่คาดหวังไว้นะครับมีรายงานว่ายูเครนสามารถยึดหมู่บ้านหลายแห่งในแถบภาคใต้และรอบเมืองบักมุดทางตะวันออกคืนมาได้แล้วแต่ยังคงไม่สามารถทำลายแนวหน้าของรัสเซียที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาได้นะครับ และเมื่อถูกถามว่ายูเครนจะได้รับเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากสหรัฐตามที่ขอไปหรือไม่นั้นรัฐมนตรีบริงเคนตอบว่าตนเชื่อว่าจะได้รับ และสิ่งสำคัญที่ต้องมุ่งเน้นต่อไปก็คือการรับประกันว่าเมื่อได้รับแล้วยูเครนจะได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถใช้การเครื่องบินรบเหล่านั้นได้ และใช้ในแนวทางที่ชาญฉลาดด้วยนะครับ ที่ผ่านมานั้นยูเครนร้องขอเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากสหรัฐมาโดยตลอดนะครับ แต่ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวเจค ซัลลิแวนกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นยังไม่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนหรือไม่นะครับ